เฮ็ดหยังน้อ
เก็บมะกอกเก็บมะกอก ตำบักทั่วกินเที่ยง ก้อยเนี่ยแซ่บๆนะ
เอาหลายบ่อ้าย
แค่ฟิตไปกินต้นปีนะ
ไหนเป็นจังไดต้นมะกอก
โว้ใครจะบ่มีหนำ
อันนั้นมัน
บอกไงครับ
อันนี้บ่
นี่ต้นมะกอกหมากมัน สุดยอดแห่ง สมใส่ตำบักทั่ว
อันนี้เด้แม่นมะกอก
ไม่แยกเลย
<laughs> เฮามาหยังซะนี่จังได้เก็บมะกอก
มื้อนี้มา ถ่ายทำรีวิว บ้านสวยนะครับ อยู่ตอนนี้อยู่ บ้านหยังบ้านมะขามป้อม เพื่อน เงินเจ้าของเพิ่น กำลังเข้ามาอยู่ครับหลังนี้3 ล้าน สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เฮ็ดเฮือนก็ได้ถ่ายรีวิวซื้อก็ได้
พอละมั้ง
รายการครับ นี่ก็ ฟิตใส่ตู้เย็นไว้ได้กินเป็นปีมาครับ ตำบักทั่วตำบักแตงด้วยกัน แก้ว
ฝากติดตามช่องนะครับ
ครับผมฝากติดตามช่องนะครับ Bar BAANBAAN Channel ครับเดี๋ยว ไปตำบักทั่วใส่หมกกอก แซ่บๆมือกล้องโดย OHM MEDIA Record สองช่องนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกผม
<laughs> กลิ่นมันกันแล้ว
รีดพันกันแล้ววันนี้ ต้องไปเติมเนะ รีดพันกันนี่ต้องไปเติมนะ อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe Bar BAANBAAN กับ OHM MEDIA Record แก้ว